สวัสดีครับพบกับ The Ripper กับ Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ปายนะครับ อากาศหนาวมาก ดูสิครับทะเลหมอก แต่ตรงนี้ไม่ใช่ปายอ่ะ ตรงนี้เป็นแค่อ่างเก็บน้ำครับยังอยู่แม่ฮ่องสอนอยู่เลย ดูบรรยากาศโดยรวมครับ บรรยากาศเวลาประมาณ6 โมงกว่าๆเกือบ7 โมงมารอดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน บรรยากาศโดยรวมนะครับ โทรศัพท์อาจจะดิ้นได้สักนิดนึงนะครับ นี่นะครับรถที่เรา มานั่งท้ายกระบะกันมานะครับ
ทำไมพออากาศเย็นแล้วปวดฉี่ตลอดไปไปไปยืนหันไปหันไปยืนไปยืนยืน อ๋อ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้
หนึ่ง
สวัสดีครับ